เป็นเขายายเที่ยงเนี่ยเขายายเที่ยงคำว่ายายเที่ยงเนี่ย ประวัติเนี่ย เขาก็เป็นแฟนของ อะไรนะเป็นเสือ หนีกระบินบ้านกระบินเมืองมาเป็นคดีความอะไรกันนี้แหละ
ครับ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 พี่
รายละเอียดนะ
ครับ
เมื่อ100 กว่าปีแล้วก็ยิงเก้งยิงกวางก็
ครับ
เอาไปขายนครจันทึกที่น้ำท่วมอ่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับ วันนี้ผมพาฮัมวี่และแม่ฮัมวี่เนี่ย มาเที่ยวที่เขายายเที่ยงครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือไร่อุไรชาครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางของผมนะครับ ก็เป็นน้าออสคนดีคนเดิมผมนะครับ มาด้วยกันอีกแล้วครับ เส้นทางไปเนี่ยจะมีเนินนี้เลยครับ อยู่หนึ่งเนินที่ค่อนข้างที่จะชันพอสมควรนะครับ หลังจากที่เรา ขึ้นเขามาแล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ ไร่อุไรชานะครับ แต่วิวเนี่ยสวยงามเลยครับ เป็นวิวของเขื่อนลำตะคองนะครับ ถนนเส้นมิตรภาพนะครับ แล้วก็กังหันลมนะครับ แนวเขายายเที่ยงเนี่ยสวยงามครับ แล้วผมก็เดินทางมาถึงนะครับ ที่ไร่อุไรชานะครับ เพิ่งเปิดได้ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ผมก็เดินทางมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศนี่สวยงามเลยครับ อยู่ตรงหน้าผาเลยครับ
เสียงดังอีก ไปจอดนู้นก็ได้ เดี๋ยวตรงนู้นก็ได้พี่เดี๋ยวผมเอา แถวหน้ารถ เดี๋ยวผมไปนู่นกันเลยพี่หน้าตรงรถหน้ารถกระบะเขาก็ได้ครับรถได้ไหม
ได้หรือว่าหรือจะเป็นโซนล่างพี่มาดูก่อนไหม
รถจอดลงมาได้ใช่ป่ะ อันนั้นลงได้ก็เอาครับ
ได้ไหมหรือจะเป็นหน้ารถนี้
อ๋อ เดี๋ยวเอาหน้ารถนี่ดีกว่าครับ
หน้ารถดีกว่าเนาะข้างล่างมันดูหมิ่นไป
นะ
ห้องน้ำใกล้ด้วย
ใช่ครับ
ได้อยู่เนี่ยค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะ โอเคไหมคะ
นี่ไงอยู่กับพี่เขาพอดีมาคนเดียวครับพี่ โอ้สุดยอด
โอเคไหมคะตรงนี้ เนี่ย step นี้ได้ค่ะ
ได้ได้พี่ได้ครับ
รถจอดได้เลย
นะ
อันนี้รถจอดได้เลย
เขาจะได้มุมนี้เราพอดีนั่ง
เมื่อผมเดินทางมาถึงนะครับ พี่เจ้าของคนดูแลเนี่ย ก็ให้การต้อนรับนะครับ แนะนำสถานที่อย่างดีมากเลยครับ ผมกับน้าออสเนี่ย เลือกสถานที่บริเวณนี้เลยครับ ริมหน้าผานะครับ เพื่อกางแคมป์มันครับ ไปกางแคมป์มันก่อนครับ
น้องทำงานก่อนค่ะ นี่ก็เก็บมาจากมุม
เฮ้ยตอนนี้ไม่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ภูเขาค่ะ
ภูเขาที่ไหนคะลูก
ภูเขาเขียวค่ะ
ภูเขาสีเขียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อยู่กับใครบ้างคะ
อยู่กับหมากับมาก็
ใครลุงอะไรมาด้วย
หัว
อ๋อใช่เลยค่ะ ทำอะไรคะ คุณแม่ของมี่
ปิ้งไส้กรอกให้เด็กหญิง
ไหนนี่เขาเรียกว่าปิ้งเหรอเนี่ย
เรียกว่าอะไร
<laughs> ฮัมวี่
ย่าง
ใช่หรือเปล่า <laughs> ฮัมวี่หมาม่าทำอะไรอยู่ ม้าทำอะไรอยู่
จีกับกระทะ
ม้าทำอะไรอยู่เนี่ย
กินหมูกระทะ
<laughs> น้องมาเที่ยวที่ไหนครับวันนี้
โอ้โหอยากให้กระโดด
โอ้โหภูเขาใหญ่สุดเลยเหรอ สนุกไหมคะ
หนู
ชอบไหมคะลูก
ชอบหนูเจอหมา
เจอหมาด้วยเหรอหมาเยอะไหม
ไม่เยอะ
โอเค
แต่ดูมีขนนิ่มด้วยหนูทำมาสีขาวจังเลยไม่กัดด้วย มันวิ่งเล่นกับหนู
แล้วตรงนี้เนี่ยน้องเอามือถูๆตรง โคนๆเนี่ยจะเปื้อน
ผมจ่ายให้ก่อน
<laughs>
นี่
รอบนี้เช่นเคยนะครับ ผมก็นำเจ้ามอเตอร์ไซค์ไมโอเขียวคันโปรดของผมคันนี้มาด้วยนะครับ
เต็นท์สีฟ้าไหมเขาบอก
เพื่อใช้ในการขับเที่ยวนะครับ บริเวณที่เรามาแคมป์นะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างคือที่ชอบมากๆคือขับไปเข้าห้องน้ำครับ บางที่เนี่ยห้องน้ำไกลเหลือเกินครับ แต่ที่นี่ดีครับห้องน้ำใกล้ๆเลยครับ
ลงทะเบียนเหรอ <laughs>
เอาปูเราได้นี้โอเต็นเดียว
ข้าวปูกับหมอมมี
ของผม สามคน
ให้ก็ได้แล้วห่มแล้วอันนั้นเอาไปไหนละเจ้
600
เป็นเขายายเที่ยงเนี่ยเขายายเที่ยงคำว่ายายเที่ยงเนี่ย ประวัติเนี่ย เขาก็เป็นแฟนของ อะไรนะเป็นเสือ หนีก็บินบ้านก็บินเมืองมาเป็นคดีความอะไรกันนี้แหละ
ครับครับครับ ครับครับพี่
รายละเอียดนะ
ครับ
เมื่อ100 กว่าปีแล้วก็ยิงเก้งยิงกวางก็
ครับ
เอาไปขายนครจันทึกที่น้ำท่วมอ่ะ
อ๋อ
น้ำท่วมก็คือลำตะคอง
นน
ครับ
ไปถึงที่ไรเอ้าเที่ยงเที่ยงเที่ยง
ไอ้นนไปหยิบช้อนให้แม่คันหนึ่งป่ะ
ไปแต่เช้านะเดินลงไปแต่เที่ยง
อ๋อ
เดินลัดลงเลาะป่าไปเที่ยง
เข้าใจแล้วคือถ้า
เอ๊ะวันนี้ยายเที่ยงไม่มาเลยเขาก็เลยเรียกกันเป็นยายเที่ยง
อ๋อ
ว่า ในยายเที่ยงวันนี้ไม่เอาเนื้อไม่เอาผักมาขายหรือไง
อ๋อ
ตลาดที่เป็นที่รู้กันว่ายายเที่ยง
ถ้าเที่ยงแกจะถึง
เที่ยง
อ๋อครับพี่ก็โอ้
เดิน6 โมงเช้าไปแล้วไม่เกินโมงลงจากเขาไปก็ไปถึงเที่ยงไปถึงเที่ยง
โอ้นี่เป็นความรู้มากเลยครับเนี่ย
ทีนี้ไปถึงบ่อยๆเข้าเนี่ยหลายๆเดือนก็เรียกยายเที่ยงมันเรื่อยๆมา
ครับพี่อ๋อ
ก็เลยเรียกเขายายเที่ยง
ครับครับ
เรื่อยมาติดปากมาสัก
อ๋อ
ตอนผมนี่ก็ถือว่า จะ50 ปี
อืมแล้วอย่างที่เนี่ยไร่อุไรชาทำไมถึงชื่ออุไรชา
นี่อุไร
ภรรยาชื่ออุไรวัน
อ๋อ
อันนี้อุไรวัน
สามีชื่อปี
อุไร ปีชา
อ๋อพี่ปีชาพี่ไอวันโอเคครับ
อุไรให้เราให้เกียรติภรรยาหน่อย
อ๋อสุดยอดครับต้องถูกต้องแล้ว
อุไรแล้วก็ชา
อ๋อ
เพราะอนาคตเราจะขายชาและขายกาแฟตรงนี้ด้วย
อ๋อ
เลยเป็นอุไรชา
ไร่อุไรชานี่ไงผมได้รู้แล้วคนอื่นไม่รู้เนี่ยการเดทเฉยผมมารู้แล้ว
ใช่
ยังไม่รู้
ใช่ใช่
ว่าทำไมถึงเป็นไร่อุไรชา
ไม่มีใครเคยถามเลยนะเนี่ยคนแรกที่ถาม
เออ ผมก็อยากรู้เออ
คนแรกที่ถามนะเนี่ย
ครับ เคฟไหนๆก็มานะครับเรามาดูห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับพอดีพี่เขาเพิ่งสร้างนะครับ นี่ มันก็มีห้องน้ำผู้หญิง1 2 3 4ห้องนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำ ผู้ชายให้นะครับ1 3 4แล้วก็ตรงกลางจะเป็นห้อง 2อ๋อ5ห้องนะครับผมดูผิดมีห้องน้ำ5ห้องผู้หญิงผู้ชายนะครับ พี่เพิ่งสร้างนะครับพื้นที่เนี่ย30 กว่าไร่เห็นไหมโอ้ดูวิวดิ บรรยากาศดีมากเลยครับอยู่บนหน้าผาเลย ไร่อุไรชาครับผมได้รู้นะครับอุไรชาก็คือ พี่อุไรวันกับพี่ปีชาโอเคครับ นี่ห้องน้ำครับเพิ่งทำเลย โอเคห้องน้ำครับ
โอเค แล้วจะนอนยัง
ยัง
อ้าวให้พ่อนอนเลยป่ะ
ไม่ต้อง
<laughs>
หนูจะเล่นเลย
เล่นอะไรคะ
อ้าวไม่ใครอยู่ใกล้กับหนูอ่ะ
อืม
ไม่ใครอยู่ใกล้กับหนู
น้องใส่เสื้อสีอะไรเสื้อไหนแขนยาวอยู่ไหน
อยู่ดู เดี๋ยวหนูไปเสียงตัวก่อนหนูดูตั้งแต่อยู่
โอเคใส่แขนยาวด้วยนะ
โอเค
ใช่ไหม
ใช่หนาวอีก
อากาศมันเย็นใช่ไหม
ใช่
ใส่แขนยาวสิ
ไม่ใช่ก็อยากเอง
เออ
แต่ก็ไม่
ไม่ถอดเกงเก่าออกอ่ะ
อะไร
ถอดก่อนสิ <laughs> เฮ้ย
ตกใจหมด
โอ้เก่งมากใส่แขนยาวเองได้ด้วย
ไหนไหน
เสื้อใส่เองได้เปล่า
มาได้
ลองสิ น้องจับก่อนน้องจับตรงไหนหมวกมันอยู่ไหนหมวกอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งหาหมวกมันก่อน หมวกใช่ไหม น้องแขนใส่นี่ ไม่ใช่ข้างนี้ ไม่ใช่ดิใส่
มันมีหมวก
ไม่รู้แล้วเอาแขนใส่ก่อน โอเคหันหลังมา ถูกต้อง นี่ไงเสร็จแล้วเห็นไหม
ก็คือ
ให้หมวกได้เปล่า
หนาว เดินไป
โอเค
มีหมวก
น้อง
กันฝนตก
ลงมาหาพ่อป่ะ
ลง
โอเค
ไม่ต้องถอดหมวก
แล้วพ่อเอาชูให้
ถอดหมวกก่อน เดี๋ยวแมงมันเยอะ
อ่ะ
มันยังไม่ทำแรงเราต้อง ใส่หมวก
โอเค ลงเองได้ป่ะ ค่อยลงนะ เอาขาลงก่อนค่อยหย่อนลง ชึบ โอเคหาลุงออสลุงออสนั่งอยู่
จากสลายคือน้ำท่วม
มีน้องนอนแล้วนะ โอเค good night
Good night.
I love you โอเค บายบายนอน
ไปนะ Good morning ครับพี่
ผมไม่ได้
นอนสบายไหมคะ
สบาย
มาอากาศเย็นไหม เนาะ น้องฝันเปล่า ไม่ฝันใช่ไหม <laughs> นอกอากาศเย็นมากเลยนะเนาะ อากาศเย็นมากเลย
เอาขนมปังอันไหนอ่ะ อันนี้ลองย่างก่อนนิดนึงเดี๋ยวอย่าโดนอย่าโดน
หนู
ไม่โดนร้อนนะ
ไม่ใช่หนูย่างเอง
แดดส่องปะ
อ๋อ อันนี้บังอยู่
อะไร แล้ว
เลยไม่เป็นไร
นี่ไหม
ผม
มองพ่อหน่อย อื้อหืออร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ อื้อหือ
เขียวรถตู้ของวิ่งเหรอ โอ้โหสวยอ่ะ โหต้องทำอันหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
อย่าลืมบอกดิฝากกดไลค์กดแชร์ดิ
กดไลค์กดแชร์แล้ว
ไลค์กดแชร์ แต่ว่าไม่ลำเบอร์นะคะ บาย
แน่นอนจริง
เมมดีอยู่เมมดีอยู่
อย่าเล่น
เออ